สบายดีเหรอ
สบายดี
สบายดีอ๋อพี่
นั่น
สบายดีครับไม่ได้โทรมาหาก่อนนะ เจอคนรู้จักเจอคนรู้จัก
หัวก็โบ้แล้วนะ แต่แม่ก็ไอ้เจ้าพี่
ฮะ
ตังไม่มีก็ให้มันยอมนมนี่นะ
มันเลิกกินนมยัง
ยังไม่ได้ถึงขวบจ้ะมันได้สี่เดือนกว่าอยู่
ยังไม่เลิกอยู่เหรอ
ยังเขาว่ามันได้ขวบพ้นได้สิบเดือนพ้น
เอ้าเหรอ
ก็เลย
แล้วทำไงอ่ะ
ประหยัดประหยัด ถ้าตังไม่มีก็ประหยัดนมตามเขานะคะ
โอ้ย
ยิงอะเจ๊ตังไม่ชื่อ
ก็นึกว่านึกว่ามารอบนี้จะได้เจอเขานะ
มันอยู่ในบ้านนะคะ
มันอยู่ในบ้านน่ะเหรอ
มันก็ เจ้า
โอ้ยไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
มันก็รอ
ผมนึกว่าจะมาเจอเขาอยู่ตรงนี้
อืม
นึกว่าเลิกนมไปแล้วเลยไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
มันรออยู่เขาว่ามันเลิกแล้วมันจะยอม
เลิกไม่ได้
เจ้า
อ๋อพี่ นี่ไงเจ้าของใบบุญ <laughs> เจ้าของใบบุญ
อืม
เออ น้องภู
แม่เอาประหยัดให้มันกินขวดเดียวก็
บังเอิญบังเอิญมากเลยนะเนี่ย
แม่ไม่ค่อยมีตังค์
โหแม่ไม่ค่อยจะมีกระตังได้ยินไหม
แม่น ไม่ใช่ได้มีไม่ค่อยมีช่วงนี้มันรายได้ไม่ค่อยมีนะ
อืม
มันหน้าฝนฝนก็ตกขี้ก็ไม่ได้ขายนะเจ๊ขายขี้
เออ อืมอืม
ถ้าได้ขายขี้ก็ซื้อนมเนี่ย
สวัสดีคุณป้าเขาลูก เจ้าของใบบุญ
เจ้านี่ฮะอ๋อ
ลูกชาย อืม น้องภู น้องภูเขาพา พาเข้ามาสัมผัสวิถีชีวิต
อ๋อ
ชนบทปกติอยู่กรุงเทพ
เจ้า
อยู่ปกติอยู่กรุงเทพ
อายุเท่าไหร่ละ
ใกล้จะสิบเก้าแล้วครับ
สิบเก้าครบสิบเก้ายี่ห้านี้ เออวันนี้
มันเป็นได้สองวันเนี่ย
เออ นะเออ
ได้สองรอบอยู่เช้า
เนี่ยเจ้าของเจ้าของคุณแม่เป็นแม่ของใบบุญ
เช้าก็กินขวดเดียว
ใบบุญเป็นวัวนะลูก ไม่ใช่คนนะ
อยู่ป่ะ
กี่เดือน เดือน เดือนพฤศจิกา
ได้สี่เดือนอยู่
ได้สี่เดือน
บ่มีตังค์กันเลยยอมยอม
อ๋อ เลยหยุดเลยเหรอ
มันก็อดเอามันก็ลองนะฮะเนาะมันก็ลองอยู่ลองกินนมน่ะ
อ่าฮะ ลองกินนมเนาะ
เขาประหยัดให้มันกิน แค่
เออ
ขวด รอบละขวด
อืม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  วันนี้พาน้องภูมา น้องเอ่อมาที่หนองเล็งทราย เจอบังเอิญแล้วเจอพี่ เจอป้าเจ้าของวัวน้องเอ่อใบบุญ
ก็เลยบอกตอนตอนนั้นเลยนะเดี๋ยวตังค์ช่วยซื้อนมนะ
<laughs> เออ
ผู้ผู้ประถมเลี้ยงวัว
ไม่ใช่
วันนี้จะไปหาใบบุญ วันนี้น้องภู
ตังค์ถ้าตังค์ก็แม่เวียถามลุงนี่เธอตังค์ก็ไม่ได้ทำงาน
พ่อก็
ไม่มีคือว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายรับจ้าง
อ่า อ๋อ
มันเงินลุงมันมีแต่ถ้าได้ขายขี้ก็ซื้อนมมันกิน
คือว่าเป็นเกษตรกรที่ว่ารับจ้างทั่วไป
เออขายขี้ซื้อนมเออขายขี้วัวขายมูลวัว ให้นม <laughs>
อย่างอย่างท่านซื้อวัวมาตัวหนึ่งให้เขารับจ้างเลี้ยงไปเป็นปีๆบุคคลคนนี้เป็นคนคนรับจ้าง
อืม อืม เดี๋ยวจะแอบเข้าไปดูหน่อย
อันนี้คือว่าเป็นฐานะผู้นำ
นี่นี่อะไรเนี่ย
กุ้งครับ
อันนี้ผู้นำ
<laughs>
อันนี้ผู้นำ
กุ้งภูภูภู
กุ้ง
ภูมาดูกุ้งใกล้ๆสิลูก กุ้งอะไรนี่
กุ้งฝอยครับ
กุ้ง
ไม่ใช่กุ้งที่กินกรุงเทพนะไม่ใช่
ไม่ไม่กินเนี่ยนะหนูกินไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับเป็น
กุ้งที่กิน
ฮะ
กุ้งกุ้งฝอยธรรมดาเนี่ย
ไม่เออ
เขา
เออ
น้องภู
ซ่าเขาไปซ่านะ
กินเป็นป่ะ
เนี่ย
ซ่ากุ้งอ่ะ
เออทำทำทำกุ้งเต้นเนี่ย
ทำกุ้งเต้น
เขาซ่ากุ้งเต้นน่ะ
เออ
ฮะ อันนี้วิธีดูดูวิถีชุมชนโอเคขอบคุณมากครับผม
ลูกบ่าวเพิ่งก็รอเหมือนพ่อเนาะ
เนาะ อันนี้คือว่าวิถีชุมชนของนั่นนะ
<laughs> วิถีชุมชนพามาดูพาเข้ามาดูเขาอยู่แต่ในเมือง
แม่น
เขาอยู่ในเมืองพามาดูวิถีชุมชนดูไปดูทำนาดูนาข้าวดูอะไรพวกเนี้ย
ถ้า ถ้าอยู่บ้านเราเนี่ยคนขยันนะวันละห้าร้อยอยู่บ้านเราสบายเลย
<laughs> นี่ได้
หายาหาหายาคือว่า
ได้ได้พูดได้คุยกับเอ่อได้พูดได้คุยกับเอ่อ
อาหารปลาดุกอะ
กับชาวบ้านวิถีชุมชนนะครับผม
ใส่ตุ้มกุ้งอ่ะ
อืม
ใส่กุ้งขาย
โอเค วิถีวิถีชีวิตชุมชนเนาะ
บ้าน ต้องขาย
อืมเดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดู
ใบบุญน่ะ
ใบบุญไปดูใบบุญเดี๋ยวจะเข้าไปดูใบบุญ อืมเดี๋ยวจะขอไปดู